สูง ลงซาซาตกไกลๆได้หลายๆมังกรทองบวกบุญผลาขอที่แม่นจงโชคดี
สาม สองหนึ่งไป
ไปลูกมา
ไปลูกไป ที่นี่เลย เออแน่นอน นี่ละบุญผวา
ล่างฟ้า
ล่างฟ้า โอ้ยเกิดหมมีเพียมีพังแล้วลูกรักแบบนี้เนียนเป็นเนียน โอ้มันคือเผาหลายเลยที
ต้องโยกออกด้านข้างน้ำนะครับการเผาหาสีปีผ่านไป
มันคือดันเราตอนนี้
เผาตั้งๆเผาดันๆครับ
ห้วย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  เบิ่งเด้อท่านเด้อใช่หัว
ไว้ ไว้ ระวังเด้อระวังเด้อ ระวังคนเนี่ยนาฐานนี่นาฐานนี่
นี่มาไฟตัดซากนะครับ ตัดซากหางอยู่ด้านขวาไฟดำเบิงเล่าเด้อ
โอเคโอเคเบิ่งเล่านะครับเบิ่งเล่าเบิ่งเล่า
ไฟดำเบิงเล่าเบิ่งเล่าปลอดภัยส่วน
เด้อระวังเด้อระวังเด้อ
โอ้ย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  ถึงน้ำมัน ไป ทางรถโอ้ยมันอย่างเนาะ
เอาน้ำน้ำเลยค่ะเอาน้ำหมดแล้ว
มาหามาหาหางกับเล่า อยู่ใกล้ๆห้องหาเร็ว เออ
เอาแล้วเอาแล้ว ดับไฟดับไฟก่อน
ดับไฟเด้อดับไฟเด้อ
โอ้ย
ตัดซากตัดซาก
เป็นไฟ
อาหารกับวิเวนวิเวนอยู่นี่ละ
โอ้ยนี่นี่นี่
พี่น้องเบิ้งหัวไฟแล้วเบิ้งหางมันน้ำบาดเนี่ย
หางถึงหัวนี่ท่าน
อ่ะตรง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 
ไม่ใช่ปัญหาดอก เออ มันมาเบาอยู่ดอกไอ้ผมขับเบาก็ได้ดอก มองควันนะครับ
โอ้เจ้าที่เจ้าฐานนี่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนี่เป็นซอยเหลือนะครับ แต่ย่างรถขั้นขาวว่ากัน
อ่ะไม่ไหวหนักเลยนะครับไม่ไหวหนักเลย นี่เด้อหางกับซากนะครับ ส่วนนี้นะครับเป็นไฟเผาไล่ตั้งนะครับ เผาไล่ตั้งแล้วตัดหัวไฟทิมนะครับ พลาดแล้วพลาดเลย
ไปแล้วพัดออกไปพัดออกไปเป็นสิวไว้ขึ้นมาอยู่
นะก็เป็นอย่างดอก
เออ ไม่หนังกับปิ้วแว้งแว้งเนี่ย ฝาหัว
อ่ะ นิมนต์หลวงพ่อนิมนต์หลวงพ่อนิมนต์หลวงพ่อก็อย่าบอก เออ หนึ่งร้อยแปดสิบ